หากจะพูดถึงเรื่องราวการก่อตั้งราชวงศ์ต่างๆ ราชวงศ์เหลียงเป็นอีกหนึ่งราชวงศ์ที่มีจุดกำเนิดจากสามัญชน ชายผู้ไม่เอาไหนใช้ชีวิตไปวันๆขี้โม้โอ้อวด จนกระทั่งวันหนึ่งครับโชคชะตานำพาเขาให้เขานั้นกลายเป็นจักรพรรดิแห่งประเทศจีน นี่คือเรื่องราวของเหลียงไท่จู คนไม่เอาไหนสู่ผู้ก่อตั้งราชวงศ์เหลียงครับ สวัสดีครับผมปืนจาก BeSider ครับต้องบอกว่าวันนี้ขอกลับมาเป็นเรียกว่าคอนเทนต์ที่คิดถึงนะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงในแถบเอเชียหรือว่าก็คือประเทศจีนนั่นเองครับโอเคครับวันนี้เป็นเรื่องราวของเหลียงไท่จูหรือว่าจูเสวียนจงบางคนรู้จักในชื่อจูหวงหรือไม่ก็จูเหวินโอ้พูดเลยว่ามีชื่อเยอะแยะเต็มไปหมดครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยวันนี้จะมีเรื่องเล่าแล้วเราอาจจะมีการสลับชื่อกันไปมานะครับผมแต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่าคนเหล่านี้คือคนคนเดียวกันครับเรื่องราวของเขาครับคือเรื่องราวของผู้ก่อตั้งราชวงศ์เหลียงเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงจากคนไม่เอาไหนโชคชะตาแบบไหนครับที่จะนำพาเขาให้พลิกผันกลับกลายเป็นฮ่องเต้ได้มาฟังกันเลยครับและเช่นเคยครับสำหรับใครนะครับที่หลงเข้ามาฟังนะก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อ้าวโอเคครับเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับย้อนกลับไปครับช่วงปลายราชวงศ์ถังนะครับหรือว่าก็คือปีคริสต์ศักราช 852 ครับในช่วงเวลานั้นครับบ้านเมืองเรียกว่าเข้าสู่ช่วงอดอยากปากแห้งครับขันทีในวังเป็นใหญ่คอยชักใยฮ่องเต้ฮ่องเต้ถังซีจงในเวลานั้นครับก็เรียกได้เลยว่าบ้าตัณหากลับมีความใคร่ในเหล่าขันทีไม่สนใจการบ้านการเมืองประชาชนต่างเดือดร้อนที่อำเภอถังซานในเวลานั้นครับชายคนหนึ่งครับมีนามว่าจูเหวินได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับเขาได้เกิดมาในครอบครัวธรรมดาแห่งหนึ่งคนเป็นพ่อเนี่ยก็เรียกว่าเป็นบัณฑิตนักวิชาการแม้จะไม่ได้รับราชการนะครับแต่ว่าเมื่อเป็นปัญญาชนรู้หนังสือจึงเป็นที่นับหน้าถือตาอยู่บ้างครับนั่นจึงทำให้ชายผู้พ่อเนี่ยได้แต่งงานเข้ากับตระกูลเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นซึ่งในช่วงวัยของจูเหวินครับก็เรียกว่ามันไม่ได้เรียบง่ายครับเขาเนี่ยมีพี่ชายอีก2คนผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เรียกว่ารีบด่วนจากไปตั้งแต่เขายังเด็ก ในยุคที่ผู้หญิงไม่สามารถทำงานได้ครับบอกเลยว่ามันไม่ง่ายครับแม่ของเขาเนี่ยเรียกว่าต้องกระเตงลูก3คนไปขอเป็นบ่าวรับใช้ในบ้านของผู้มีอันจะกิน ซึ่งต้องบอกว่าตัวจูเหวินเนี่ยก็เป็นเด็กเหลือขอคนนึงเลยนะครับทำให้คนในบ้านเนี่ยก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาบ้างก็ทุบตีรังแกใช้กำลังขู่เข็นสารพัดครับ จนกระทั่ง จูเหวินเริ่มเติบโตเป็นวัยรุ่นครับซึ่งเขานั้นก็ไม่ได้ทำงานเป็นชิ้นเป็นอันเดินเตะฝุ่นไปวันๆซ้ำร้ายครับผมเขาเนี่ยก็เรียกว่ามีนิสัยชอบขี้โม้โอ้อวดครับเขาก็ไปขี้โม้โอ้อวดกับชาวบ้านนะครับว่าตัวเองเนี่ยเก่งกาจเยี่ยงวีรบุรุษผู้คนท้องถิ่นก็ต่างกับส่ายหน้าเอื่อมระอาว่าโอ้โหอะไรเนี่ยไอเด็กคนนี้ขี้โม้ไม่เอาอ่าว ในช่วงเวลานั้นครับราชสำนักก็เรียกว่าตกต่ำยิ่งขึ้นไปอีกครับในเมื่อเวลานั้นฮ่องเต้ถังซีจงครับผมมัวเมาไปกับ ปัญหาราคะขันทีนี่ก็แล้วใหญ่ครับผมช่อฉนทำให้ชายคนหนึ่งได้ลุกขึ้นมาครับชายคนนี้มีชื่อว่าหวงเฉา หวงเฉาคนนี้นะครับผมเรียกว่าเขานั้นได้ทำการปลุกระดมคนขึ้นมาก่อกบฏครับหวงเฉาชายผู้นี้เป็นใครครับเขาเป็นชายที่เรียกว่าเป็นลูกหลานทายาทคนที่สืบทอดกิจการค้าเกลือในประเทศจีน ชายคนนี้ครับมีทักษะที่เก่งกาจไม่ว่าจะเป็นการฟันดาบขี่ม้ายิงธนูรวมถึงงานเขียนงานประพันธ์ด้วยเรียกว่าเขาได้ทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับผมแต่เป็นที่น่าเศร้าครับว่าชายคนนี้เนี่ยไม่สามารถสอบเข้ารับราชการได้ก็เรียกว่าไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใดนะครับผมแต่อย่างที่ว่าครับหลังจากที่เขาเห็นการกระทำสภาพบ้านเมืองที่เรียกว่าฮ่องเต้ถังซีจงทำไว้กับประเทศชาติเนี่ยเขาทนไม่ได้ครับเขาจึงประกาศตนนะครับรวบรวมพรรคพวกเพื่อก่อกบฏและใช่ครับมีผู้คนมากมายเห็นด้วยกับเขาเข้าร่วมกับเขาเขาได้จุดประกายความฝันให้กับคนหลายๆคนนะครับรวมไปถึงคนคนหนึ่งที่เราพูดถึงนั่นก็คือจูเหวินผู้ลอยชายไปมาคนนี้ด้วยในเวลานั้นครับจูเหวินแล้วก็พี่ชายคนรองครับได้ทำการกล่าวอำลาแม่ของเขาไปทำตามความฝันเข้ารวมกับกองทัพของหวงเฉาและไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะพรสวรรค์ที่หลบซ่อนอยู่ในตัวเขาอยู่นานหรือว่าอะไรนะครับจูเหวินในเวลานั้นครับเขาทำผลงานได้เป็นอย่างดีเขาได้แสดงทักษะการต่อสู้ทักษะการนำทัพจนกระทั่งเขานั้นครับได้เลื่อนขั้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นผู้นำในกองทัพของหวงเฉาโดยในปี 880 นะครับผมกองทัพของหวงเฉาเนี่ยก็ได้บุกยึดเมืองฉางอานเป็นที่สำเร็จครับฮ่องเต้ถังซีจงเนี่ยก็เรียกว่าต้องหลบหนีย้ายหนีไปที่เมืองเฉิงตูเลย ในตอนนั้นครับจูเหวินเนี่ยก็ได้ปฏิบัติการภารกิจทหารต่างๆให้กับหวงเฉาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง เขาได้รับชัยชนะมาตลอดสร้างผลงานความดีความชอบมากมายจนกระทั่งเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพรักษาเมืองถงโจหรือว่าปัจจุบันก็คือเมืองซานซีนั่นเองครับด้านฝั่งราชวงศ์ถังนะครับหลังจากที่โดนตีเมืองฉางอานแตกไปเนาะก็เรียกว่าวางแผนที่จะทำการเอาคืนพวกเขาครับส่งกองทัพกว่า 30,000 นายนะครับเริ่มแรกเลยคือบุกเมืองถงโจที่ตัวของจูเหวินนั้นอยู่ครับ โดยในตอนนั้นครับผมจูเหวินเนี่ยก็เรียกว่าเป็นฝ่ายบุกมาตลอด เขาไม่ได้เคยเป็นฝ่ายป้องกันครับนั่นจึงทำให้จูเหวินเนี่ยต้านทานได้อย่างยากลำบากมีผลครับทำให้เขาเนี่ยต้องส่งคำขอช่วยเหลือครับไปยังจูหวงหรือว่าหัวหน้าเขาว่าเฮ้ย เขาต้านไม่ไหวแล้วและไม่ได้ส่งเพียงครั้งเดียวครับส่งไปถึง10ครั้ง แต่ไม่เคยถูกการตอบรับเลย ซึ่ง จริงๆแล้วครับเหตุผลคือเพราะคนใกล้ตัวของหวงเฉาครับผมไม่ชอบหน้าจูเหวินเป็นทุนเดิมนั่นจึงทำให้คนเหล่านั้นครับกีดกันจดหมายกีดกันคำขอให้มันไม่ถูกส่งไปถึงหวงเฉา และหลังจากที่เรียกว่ามีข่าวครับผมว่ากองทัพของหวงเฉาเนี่ยก็ สภาพไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยก็ย่ำแย่เหมือนกัน นั่นจึงทำให้ขวัญกำลังใจของแม่ทัพนายกองในฝั่งจูเหวินเนี่ยตกต่ำเป็นอย่างมาก แล้วก็คนข้างกายก็เริ่มเป่าหูครับหวานล้อมว่าเฮ้ย จูเหวินท่านย้ายไปจำนนต่อราชวงศ์ถังไหม หลังจากที่คิดคำนวณไต่ตองอยู่นานครับผมบวกกับในเวลานั้นเนี่ยเรียกว่ามีโปรย้ายค่ายแล้วกันนะครับผมใครสวามิภักดิ์กับราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ถังไม่เอาความรวมถึงจะปูนบำเหน็จต่างๆให้ นั่นจึงทำให้จูเหวินครับคิดแล้วคิดอีกแล้วเขาก็ตัดสินใจครับย้ายไปอยู่กับกองทัพของราชวงศ์ถังหรือว่ากองทัพของต้าถังนั่นเอง เรียกได้เลยว่ากองทัพราชวงศ์ถังนี่ก็ยินดียินดีมากๆยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเรียกว่าเหมือนได้ตัวท็อปของวงการครับ นั่นก็เลยทำให้มีการส่งมอบอำนาจครับผมให้อย่างรวดเร็วเสร็จสรรพมีการเขียนหนังสือถวายรายงานไปยังราชสำนักครับฮ่องเต้ถังซีจงนะครับหลังจากได้ยินเรื่องเนี่ยเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก มอบตำแหน่งอวยยศเปลี่ยนชื่อครับจากจูเหวินกลายเป็นเฉวียนจงที่มีความหมายแปลว่าจงรักภักดีอย่างสุดหัวใจ เรียกได้เลยว่ายกยอยกตูดกันโอ้โหสุดริมทิ่มประตูกันเลยทีเดียวนะครับและหลังจากเขาเข้าร่วมกับราชวงศ์ถังนะครับเขาก็ได้รับภารกิจขับไล่กองทัพหวงเฉาออกจากฉางอันก็เรียกได้เลยว่าย้ายค่ายปุ๊บก็ ไปอยู่กับหัวหน้าใหม่ภารกิจแรกคือไล่หัวหน้าเก่าโอ้โหซึ่งตอนนั้นครับกองทัพของเฉวียนจงนะครับผมระดมกองทัพปิดล้อมเมืองฉางอันเอาไว้กดดันจนกระทั่งเรียกว่ากองทัพของหวงเฉาเนี่ยก็ต้องยกทัพหนีนอกจากศึกนี้ครับเฉวียนจงก็เรียกได้ว่าทำงานให้กับราชวงศ์ถังกดดันขับไล่กองทัพของหวงเฉาเนี่ยมากกว่า40ศึก แต่ใดๆแล้วครับก็เรียกว่าไม่สามารถทำลายกองทัพของหวงเฉาได้จนกระทั่งฮ่องเต้ถังซีจงเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องส่งตัวช่วยไปช่วยเขาแล้ว จึงได้ทำการส่งหลีเค่อหยงเข้ามาช่วยจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับหลีเค่อหยงหลีเค่อหยงครับผมกับเฉวียนจงเนี่ยเรียกว่าก็จับมือ tag team กัน ปราบกลุ่มกบฏของหวงเฉา สังหารกลุ่มกบฏไปมากกว่า 10,000 นาย พวกที่เหลือครับหลังจากเห็นแสงยานุภาพของหลี่เค่อหยงกับเฉวียนจงแล้วเนี่ยก็เรียกว่ายอมแพ้ยอมจำนนแต่โดยเร็วครับ แต่ในการรบครั้งนี้ครับมีหลายครั้งที่หลี่เค่อหยงกับเฉวียนจงครับผิดใจกันบ่อยๆ ผิดใจกันขนาดไหนรู้ไหมครับผิดใจจนกระทั่ง ใหญ่โตแบบ ฮ่องเต้ถังซีจงจะต้องมาทำการไกล่เกลี่ยครับผม ฮ่องเต้ก็มองว่าตัดสินใจไม่ได้คนหนึ่งก็ลูกหลักคนหนึ่งก็ลูกน้องตัวท็อปที่เพิ่งได้มานั่นจึงทำให้เขาครับเอาเงินเอาอำนาจมาโยนให้ทับถมปกปิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ปูนบำเหน็จให้หลี่เค่อหยงนั้นขึ้นเป็นอ๋องครับและมอบบรรดาศักดิ์ให้เฉวียนจงเป็นเพ่ยจุนหัว หรือว่าง่ายๆครับมอบบรรดาศักดิ์มอบยศแล้วเอาที่ดินไปให้นั่นเองทำให้เขาครับมีศักดินามากกว่า 1,000 ครัวเรือนจนกระทั่งกาลเวลาผันผ่านผลัดเปลี่ยนราชการฮ่องเต้ถังเจาจงก็ขึ้นมาเถลิงอำนาจแทนนะครับตัวของเฉวียนจงครับสร้างผลงานคุณงามความดีไว้มากมายครับและผลงานชิ้นเอกนั่นคือการปราบกลุ่มกบฏของหวงเฉานั่นจึงทำให้เขาครับได้รับการเลื่อนขั้นนะครับเป็นตงผินจุนหวังแต่อย่างไรก็ดีครับผมคนที่ได้อำนาจคนที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างเฉวียนจงครับผมขึ้นหน้ามีอำนาจมีหน้ามีตาแล้วคนที่ไม่ชอบหน้าอย่างหลีเคอยงครับก็ไม่สบอารมณ์เป็นธรรมดาทั้งสองคนครับเรียกว่ากลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาเจอกันทีไรเนี่ยเรียกว่าต้องมีปากเสียงกันเสมอครับและเหมือนถอดแบบมาจากพ่อครับผมฮ่องเต้ถังเจาจงเนี่ยมีบุคลิกแบบผีเข้าผีออก3วันดี4วันร้ายทำร้ายขุนนางขันทีไม่หยุดไม่หย่อนครับจนกระทั่งในปี 900 ครับผมขันทีหลิวจี้สู้และก็พรรคพวกนะครับทนไม่ไหวกับการกระทำเหล่านี้แล้วจึงได้ทำการจับตัวฮ่องเต้เนี่ยไปขังไว้ในคุกครับแล้วก็ได้ยกหลียวีครับผมเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ขุนนางที่จงรักภักดีในเวลานั้นครับก็เรียกได้ว่ายอมไม่ได้ครับจึงได้ยกพวกกันครับไปขอร้องกับจูเฉวียนจงนะครับผม ให้กำจัดเหล่าขันทีเหล่านั้นเฉวียนจงในเวลานั้นครับเห็นเลยโอกาสอันดีสร้างบารมีได้แน่นอนนะครับก็เลยนำกองทัพกว่า 70,000 นายปิดล้อมเมืองหลวงไว้ เหล่าขันทีครับก็เรียกว่าต่างหวาดกลัวกองกำลังทหารหอบอดีตฮ่องเต้ถังเจาจงเนี่ยหนีไปยังเมืองเฟิ่งเสียน อาศัยว่าเมืองนั้นเนี่ยเป็นเมืองในการปกครองของกลุ่มอำนาจหลีเคอย่งครับ หลังจากที่มองแล้วว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาหลีเคอย่งจะต้องปกป้องพวกเขาแน่นอน นั่นจึงทำให้เฉวียนจงครับบุกมาประชิดที่เมืองเฟิ่งเสียงครับแล้วก็อย่างไรก็ตามครับเมื่อบุกไปถึงแล้วหลีเคอย่งปิดเมืองไม่ให้เข้าแต่ก็ มีความเรียกว่ารักษาความเป็นกลางไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้ช่วยเหลือขันทีขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความว่าไม่ชอบตัวเฉวียนจงอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ปิดเมืองไม่ให้เข้า นั่นจึงทำให้ตัวของฝั่ง เฉวียนจงครับไม่สามารถช่วยฮ่องเต้ได้แต่ว่าฮ่องเต้ก็ยังไม่ถูกส่งตัวกลับไปที่เมืองหลวงอยู่ดียื้อยุดกินเวลากันอยู่นานครับและยิ่งช่วงนั้นเป็นหน้าหนาวนั่นจึงทำให้ทหารของเฉวียนจงครับ เรียกว่าเสียชีวิตเพราะอากาศหนาวไปไม่น้อยนี่อาจจะเป็นแผนอย่างหนึ่งที่หลี่เคยยงมองว่าเขาจะริดรอนตัดกำลังของเฉวียนจงด้วยโอกาสนี้หรือเปล่านะครับแต่ถูกต้องครับเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นการทะเลาะกันของสองขุนนางใหญ่นี้นะครับด้วยความทนไม่ไหวต่อแรงกดดันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับสุดท้ายครับเจ้าเมืองเฟิ่งเสียงครับก็ได้ทำการสังหารเหล่าขันทีครับผมพร้อมตั้งโต๊ะเจรจากับเฉวียนจงเพื่อนำพาฮ่องเต้ถังเจาจงครับกลับเมืองฉางอานนั่นจึงทำให้เฉวียนจงครับมีอำนาจมีบารมีเป็นอย่างมากฮ่องเต้ทำได้แค่ยิ้มหัวเราะแห่ๆว่าขอบใจนะที่ช่วยเพราะอะไรครับ ตัวเฉวียนจงนั้นเปรียบเสมือนผู้กุมชะตาชีวิตของฮ่องเต้ไว้แล้วในเวลานั้นครับ ออตามใจทุกอย่างหมดสิ้นแล้วครับซึ่งบารมีของฮ่องเต้ในเวลานั้น ทุกครั้งครับที่ออกความเห็นใดๆเนี่ยฮ่องเต้ออเห็นชอบหมดเนาะแต่ว่าเหล่าขันทีเหล่าขุนนางครับมักจะคอยขัดแข้งขัดขาอย่างนู้นไม่ได้อย่างนี้ผิดธรรมเนียมเฉวียนจงครับเห็นว่าเอ้ยไอ้พวกขุนนางขันทีนี่มันเหิมเกริมเกินไปแล้ว ก็เลยทำการสังหารขันทีและขุนนางร่วม700คน หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เรียกได้เลยว่าเมื่อไม่มีขันทีแล้วไม่มีผ้าเบรกคอยมาเบรกเขาอีกต่อไปนั่นจึงทำให้แผนการของเขานั้นโหดเหี้ยมทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกเริ่มแรกครับเขาวางแผนจะย้ายตัวฮ่องเต้จากเมืองฉางอานไปยังเมืองลั่วหยางบรรดาขุนนางต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าห้ามปรามกันยกใหญ่คนเหล่านั้นครับต่างจบชีวิตลงด้วยมือของเฉวียนจงทั้งสิ้น หลีเคยย่งเห็นท่าไม่ดีแล้วครับว่าเฮ้ย ขุนนางต่างๆเริ่มโดนเก็บแล้วตัวของเฉวียนจงนั้นมีอำนาจมากเกินไป เขานั้นจะต้องเรียกว่าเริ่มสะสมกองกำลังของเขาได้แล้วเขาเริ่มระดมพรรคพวกผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเฉวียนจงครับผมและเมื่อเฉวียนจงครับเห็นท่าไม่ดีคู่ปรับของเขาเริ่มสะสมกำลังจึงทำการรวบรัดตัดตอนครับสังหารฮ่องเต้ถังเจาจงและยกฮ่องเต้ถังอ้ายตี้ขึ้นมาครองราชย์แทนและต้องบอกครับว่าแผนการร้ายของเฉวียนจงนั้นมันไม่ได้หมดแค่นั้น เขานั้นไม่ได้ต้องการฮ่องเต้หุ่นเชิดแต่เขาเองต่างหากที่ต้องการจะเป็นฮ่องเต้เสียเอง นั่นจึงทำให้ปีถัดมาครับเฉวียนจงครับทำการสังหารลูกของถังเจาจงจนหมดสิ้นก่อนที่จะบีบบังคับให้ฮ่องเต้ถังอ้ายตี้นั้นสละราชบัลลังก์วางแผนให้ขุนนางน้อยใหญ่ครับผมอัญเชิญตัวเองเพราะต้องบอกเนาะในเวลานั้นถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเป็นฮ่องเต้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาฮ่องเต้องค์เก่าลงยกมือบอกว่าผมอยากเป็นฮ่องเต้ทุกคนต้องขัดแย้งทุกคนต้องขัดเขาแน่นอนครับนั่นจึงทำให้เรียกว่าเขาก็ไปเตรียมกับขุนนางองค์อื่น แล้วก็ทำให้ขุนนางคนอื่นเนี่ยต้องมาง้อเขาบอกว่าแผ่นดินนี้ไม่ไหวแล้วโปรดให้ท่านเฉวียนจงนั้นขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ปกครองบ้านเมืองด้วยเถิด เหมือนกับหลายๆราชวงศ์เลยครับเหตุการณ์แบบนี้และนั่นครับจึงทำให้เขานั้นสถาปนาตัวเองครับขึ้นเป็นฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์และเปลี่ยนชื่อของตัวเองนะครับเป็นจูหวงสถาปนาเมืองหลวงใหม่ครับชื่อว่าเมืองเปี้ยนโจหรือว่าเป็นเมืองไคเฟิงณปัจจุบันครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อแผ่นดินครับจากต้าถังเป็นต้าเหลียง ฮ่องเต้ถังอ้ายตี้ครับหลังจากที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งในวัย17ปีครับผมลดขั้นจากฮ่องเต้เป็นอ๋องไม่นานครับก็ถูกค้นพบว่าเสียชีวิตในจวนของตัวเองซึ่งว่ากันว่าก็คงไม่พ้น ฝีมือของฮ่องเต้องค์ใหม่ฮ่องเต้จูหวงเป็นอันจบสิ้นรัชสมัยแห่งราชวงศ์ถัง เข้าสู่ราชวงศ์เหลียงในที่สุดครับหลังจากที่ฮ่องเต้จูหวงนั้นขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานครับคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมาที่สู้รบตบตีกันมาตลอดอย่างหลีเคอโย่งนั้นก็ได้สิ้นใจลง หลีฉุนชวี่ครับผมสืบทอดอำนาจต่อตัวหลีฉุนชวี่ครับรู้แล้วว่าโอ้โหกองทัพเหลียงเนี่ยต้องอาศัยจังหวะนี้ครับบุกโจมตีเมืองของเขาเป็นแน่แท้เพราะว่ารู้ครับว่าในเวลานั้นทุกคนนั้นน่าจะต้องกำลังโศกเศร้ากับการเสียชีวิตไปของหลีเคอโย่งเป็นแน่แม่ทัพขาดขวัญกำลังใจนั่นครับจึงทำให้เขาทำการซ้อนแผนครับนำทัพบุกลู่โจวทำลายกองทัพเหลียงบุกรุกคืบยึดชายแดนจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเมืองต้าเหลียงได้สำเร็จครับถึงขนาดที่ฮ่องเต้จูหวงครับออกปากชมมาเลยว่าถ้าจะมีลูก ให้มีลูกอย่างหลีชุนชุย ส่วนลูกของข้านั้นไร้ประโยชน์เหมือนหมูเหมือนหมา หลีชุนชุยครับผมนานวันยิ่งเติบโตดูแลจัดระเบียบกองทัพพัฒนาบ้านเมืองในเขตของตัวเอง ชาวบ้านนะครับคนยากคนจนก็ต่างมีอาหารกินเด็กกำพร้าหญิงชราไม่ถูกทอดทิ้งกลับกันครับราชวงศ์เหลียงนะครับผมในเวลานั้นเลวร้ายลงไปเรื่อยๆครับภายในก็มีการก่อกบฏหลายๆคนครับผมขุนนางแม่ทัพหลายคนก็เรียกว่าหนีไปสวามิภักดิ์กับหลีฉุนชุย เมื่อโดนหักหลังเขาเรื่อยๆครับฮ่องเต้เหลียงจูหวงครับผมหรือว่าฮ่องเต้จูหวงเนี่ยก็เริ่มที่จะมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใครต่อไป หวาดวิตก ใครทำดีเกินหน้าเกินตาฆ่าทิ้ง ใครมีผลงานดีผิดแปลกฆ่าทิ้ง แม้กระทั่งขุนพลคู่กายครับที่เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวก่อตั้งราชวงศ์มาด้วยกันก็มิวายครับถูกโทษประหาร ต้าเหลียงก่อตั้งเรียกว่าไม่กี่ปีครับก็อ่อนแอลงทุกวันทุกวันตัดภาพมาในปี 910 ครับกองทัพเหลียงเนี่ยก็เรียกว่ายกทัพมาหมายมั่นจะทำลายหลีฉุนชี่ให้สิ้นซากครับในตอนนั้นครับกองทัพเหลียงเนี่ยยกทัพมาเยอะแยะมากมายทัพของหลีฉุนชี่ครับเริ่มมีความหวาดวิตกกังวลเพราะในเวลานั้นครับกองทัพฮ่องเต้จูหวงยกทัพมาเนี่ยเรียกว่าชุดเกราะยิ่งใหญ่อลังการขัดเงามาอย่างดีดูน่าเกรงขาม พอแม่ทัพของหลี่ชุนชี่เห็นท่าไม่ดีครับแต่ละคนเริ่มเสียขวัญกำลังใจก็เลยกล่าวกับทหารของตนในเวลานั้นครับว่ากองทัพเหลียงนั้นล้วนมีแต่ผู้คนธรรมดา เสื้อเกราะเงางามทักษะไม่ได้เรื่อง จึงได้วางแผนครับผมจู่โจมโดยยกกองทัพเล็กๆเนี่ยก่อกวนกองทัพเหลียงจู่โจมเร็วๆแล้วก็กลับมาจู่โจมเร็วๆแล้วก็หนีเข้าป่าไปนั่นจึงทำให้กองทัพที่มันใหญ่โตเนี่ยโอ้โหเรียกว่าบริหารจัดการได้ยาก จู่โจมไปสักพักต่อสู้รับมือไปสักพักครับเริ่มเหนื่อยและสุดท้ายเมื่อกองทัพเหลียงหมดเรี่ยวหมดแรงครับกองทัพใหญ่ก็ได้บุกโจมตีทำให้กองทัพเหลียงนั้นพ่ายแพ้อย่างหมดรูปถัดมาอีก2ปีครับในปี 912 หลิวโฉกวงคนของจูหวงราชวงศ์เหลียงเนี่ยครับบุกโจมตีเมืองเฉิงเต๋อหลี่ฉุนชี่ครับมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเขายกทัพไปด้วยตัวเองครับทำการต้านหลิวโฉกวง ตัวหลิวโฉกวงครับเห็นท่าไม่ดีก็เลยเรียกว่าขอความช่วยเหลือกับฮ่องเต้จูหวง และ เมื่อมันเป็นศึกที่ต้องสู้กับหลี่ชุนชี่ทางด้านจูหวงเขาเรียกว่าน้อยหน้าไม่ได้ถึงขั้นยกทัพมาด้วยตัวเองฮ่องเต้นะครับยกทัพมาด้วยตัวเอง โอ้โหเรียกว่าแสดงแสงยานุภาพยกมากองกำลังกว่า 50,000 ได้ ด้านหลี่ชุนชี่ครับใช้แผนเดิมเลยเมื่อจำนวนทัพยกมาเยอะ ใช้เล็กตัดกำลังใหญ่ลอบโจมตีค่ายเผาเสบียงปล่อย fake news เล่นสงครามจิตวิทยากันโอ้โหเรียกว่าโหดมากๆนั่นจึงทำให้จูหวงครับเริ่มนั่งไม่ติดสุดท้ายครับทนไม่ได้ตัดสินใจเผาค่ายยกทัพหนีในเวลากลางคืนเลย และเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับผม หลงทางครับยกทัพหนีในเวลากลางคืนครับหลงทางไปไกลกว่า150ลี้กว่าจะตั้งสติได้นะครับกว่าจะวกกลับมาได้เรียกได้เลยว่ากองทัพหลวงเนี่ยกว่าจะ ปราบกบฏหลบหนีชาวบ้านกลับมาถึงเมืองหลวงได้เนี่ยก็เรียกว่าสะบักสะบอมมากๆแล้วและนานวันเข้าครับหลังจากที่พ่ายแพ้มาแบบต่อเนื่องเนาะประสาทเสียไปทุกวันทุกวันหวาดระแวงฆ่าคนแบบโหยไม่ยับยั้งชั่งใจใดๆทั้งสิ้นมีอีกอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่าเลวร้ายมากๆในราชวงศ์นี้ครับนอกจากการที่ตัวของฮ่องเต้จูหวงเนี่ย จะมีเรียกว่าตัณหา มากมาย มั่วคนในวังแล้ว เรียกว่ายังบ้าอำนาจ เรียกสตรีของครอบครัวขุนนางครับมาในวังนะ แล้วมากระทำชำเรา แม้ครอบครัวขุนนางเหล่านั้นเนี่ยจะมีคุณูปการสร้างความดีความชอบไว้มากมายแค่ไหน เขาไม่ได้สนใจ มีครั้งหนึ่งครับที่ฮ่องเต้จูหวงเนี่ยไปพักที่บ้านขุนนางจางฉวนยี่ ก็ได้แสดงความบ้ากามนะครับผมทำการขืนใจลูกสาว แล้วก็ลูกสะใภ้ของจางฉวนยี่ เหล่าผู้ชายในบ้านครับเรียกว่า ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมผิดมนุษย์มนานี้ วางแผนครับจะสังหารฮ่องเต้ที่จวนของตัวเองเลย แต่จางฉวนยี่ครับมองว่านี่ไม่ใช่เวลาที่ดี ได้ทำการห้ามทุกคนไว้ และสิ่งที่น่ารังเกียจไปกว่านั้นครับผมคือตัวของจูหวงครับ ร่วมหลับนอนกับลูกสะใภ้ ของตัวเอง เรียกว่าไม่ใช่แค่หนึ่งคน แต่คือทุกคน ทั้งลูกสะใภ้ที่เป็น คู่มั่นเป็นภรรยาของลูกแท้ๆของลูกบุญธรรมเรียกว่าไม่เหลือครับเก็บเรียบ ลูกของตัวเองนะครับผมต้องยกเมียเนี่ยให้ไปบำเรอพ่อของตนซึ่งพวกลูกชายเหล่านั้นนะครับก็เรียกว่าน่าระรื่นครับส่งเมียตัวเองไปถวายให้พ่อเพื่อที่ว่าคนเหล่านั้นคาดหวังว่าดูแลเสด็จพ่อให้ดีให้พึงพอพระทัยแล้วเสด็จพ่อเนี่ยจะยกตำแหน่งรัชทายาทให้ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเรียกว่าคนที่ทำคะแนนได้ดีครับคือเมียของจูโหยวเหวินครับผมเพราะเมียของเขาเนี่ยเรียกว่าทั้งสวยฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบเป็นอย่างดี ปฏิบัติพ่อตาได้ดีเยี่ยมนะครับผมจูหวงเนี่ยก็เรียกว่าโปรดปรานลูกสะใภ้คนนี้เป็นพิเศษครั้นหลังจากที่จูหวงครับพ่ายแพ้ศึกกลับมาเจ็บปวดกายแล้วเจ็บปวดใจก็เลยทำการเรียกลูกสะใภ้คนโปรดมาปรนนิบัติตัวเองพร้อมกับในเวลานั้นครับเขาได้ทำการเรียกจูโหยวเหวินมาฝากฝังหมายมั่นครับจะให้ลูกบุญธรรมคนนี้ขึ้นครองราชย์ต่อ โอ้โห ลูกบุญธรรมจะได้ขึ้นครองราชย์ลูกชายแท้ๆโกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับในด้านของลูกชายแท้ๆจูโหยกุยก็ได้ทราบข่าวการที่จะยกอำนาจนี้เช่นกันเพราะตัวเขาครับก็ทำการเรียกว่ายกเมียของตัวเองครับไปปฏิบัติดูแลพ่อตาด้วยนะซึ่งเมียครับทราบข่าวแล้วว่าพ่อผัวเนี่ยจะทำการปลดผัวของตัวเองไปเป็นขุนนางท้องถิ่นแล้วก็ยกลูกนอกไส้คนนี้นะครับขึ้นไปเป็นฮ่องเต้คนใหม่เรียกได้เลยว่าก็ร้อนใจมากครับรีบมาบอกกับจูโหยกุยตัวของจูโหยกุยครับก็ต้องบอกเลยว่าทนไม่ไหว ตัดสินใจครับ เรียกว่าติดสินบนทหารรักษาพระองค์นำกองกำลังบุกวังหลวงสังหารบิดาของตัวเองอย่างเลือดเย็นปิดฉากปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เหลียงในวัย 60 ปีครับ เพื่ออำนาจแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าพ่อลูกและใช่ครับมันไม่มีคำว่าพี่น้องเช่นเดียวกัน มีเหตุการณ์ยึดครองราชบัลลังก์นะครับแข่งแย่งอำนาจกันภายใต้ กลุ่มของลูกฮ่องเต้จูหวงเนี่ยหลายครั้งหลายคราทำให้ไม่นานครับราชวงศ์เหลียงเนี่ยก็ต้องล่มสลายลงโดยมีอายุรวมเพียงแค่16ปีเท่านั้นเองครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของจูเหวินเด็กชายที่เรียกว่าลอยชายไปวันๆก่อนที่โชคชะตาจะนำพาเขาผงาดเป็นฮ่องเต้จูหวง แต่แล้วครับก็ต้องล่มสลายลงไปกับอำนาจ ความหวาดระแวงคนรอบข้างตัณหาราคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้ครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถ้าเกิดว่าฮ่องเต้จูหวงไม่ได้มีความลุ่มหลงในกิเลสตัณหาราคะ จะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นหรือเปล่านะครับผมและเช่นเคยครับหากว่ามีส่วนไหนนะครับผมที่ผมพูดผิดไปนะครับผิดเพี้ยนออกเสียงไม่ถูกต้องอะไรยังไงนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับคอมเมนต์แก้ไขกันได้นะครับและเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใครสามารถติดตามได้ที่นี่ BeSider สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เปลี่ยนมุมกล้องใหม่โอเคปะ